สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์พลิบไหวนะครับ วันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ โดยจะหยิบยกเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษบิ๊กแมตช์นะครับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับท็อตแนมฮอสเปอร์มาพูดคุยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็น สอง ทีมที่ก็ต้องการโควต้าอันดับ สี่ เพื่อจะไปแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้าทั้ง สอง ทีมนะครับ แมนยูข่าวร้ายก็คือดาบิดเดเคอานะครับ มีปัญหาเรื่องของโควิด วันนี้ลงสนามให้กับทีมไม่ได้นะครับทำให้ทีมต้องใช้ดีนเฮนเดอร์สันเป็นประตูตัวจริงแทน ที่เหลือคนที่ยังไม่พร้อมก็อย่างพวกลุคชอ วารานก็สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์นะครับ ยังดีหน่อยที่โรนัลโดกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งหนึ่ง ก็ทีมอาจจะต้องจัดตัวผู้เล่นที่พร้อมที่สุดนะครับ ใครที่ไม่ค่อยฟิต ยังมีเกมกลางสัปดาห์กับแอตเลติโกมาดริดรออยู่นะครับ ก็คงจะไม่เสี่ยงถ้าไม่ฟิตเต็มร้อยเอาลงเล่นในเกมนี้นะครับ นั่นหมายความว่าการจัดทัพวันนี้ของแมนยูก็อาจจะ ไม่ดีเหมือนหลายๆเกมที่ผ่านมานะครับ กองหน้าก็แน่นอนโรนัลโด ส่วนตัวรุก ผู้เล่นที่โดดเด่นตอนนี้คือเจดอนซานโชรวมไปถึงเอลันกาพร้อม ตรงกลางเนี่ยชื่อของปอป็อกบาบูโน่เฟอร์นันเดส อีกคนหนึ่งก็อาจจะถึงขั้นเนมยามาติชเลยนะครับ เพราะแม็กโทมิเน่ก็ไม่ค่อยพร้อมเหมือนกัน ส่วนแนวรับลินเดเลฟกับแม็กควายน่าจะยืนครับ ทางซ้ายเป็นเตลิส ทางขวาน่าจะสลับมาเป็นดีโกดาโลบ้างนะครับขณะที่ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บของผู้เล่นในแดนกลางอย่างโอลิเวอร์สกิปนะครับลงสนามช่วยทีมไม่ได้ รายล่าสุดที่เจ็บไปคือแบ็กซ้ายอย่างไรอันเซซิยงนะครับทีมก็ จะให้โอกาสเซโยเลกิลอนกลับมาเป็นแบ็กซ้ายตัวจริงอีกครั้งหนึ่งที่เหลือก็เป็นชุดใหญ่เลยนะครับแบ็กขวาแมตติวเฮอร์ตี้สามเซนเตอร์คริสเตียนโรเมโรเอริกไดเออร์แล้วก็เบนเดวิสตรงกลาง โรดริโกเบนตันกูนะครับเล่นร่วมกันกับเปียร์เอมิลฮอยเบียส่วนตัวรุกตอนนี้สามประสานเข้าขากันดีเหลือเกินนะครับดายันคูลูเซฟสกี้ซนทึงมินแล้วก็หน้าเป้าอย่างแฮร์รี่เคนนะครับดูแล้วเกมของสเปอร์อาจจะไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเกมใหญ่ลักษณะแบบนี้การันตีได้เลยครับว่าคุณภาพของผู้เล่นสเปอร์สมาธิของผู้เล่นสเปอร์นั้นเน้นกับเกมนี้แน่ๆนะครับขณะที่แมนยูเองเนี่ยเราดูช่วงหลังก็ต้องยอมรับแหละครับว่าพวกเขามีข้อบกพร่องความหลวมทั้งในแดนกลางทั้งในแนวรับเยอะจริงๆนะครับดูแล้วเกมนี้ผมมองว่าสเปอร์ ไปเยือนในโอลด์แทรฟฟอร์ดมีโอกาสจะทำให้ดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับโอกาสที่จะแพ้ออกมานะผมมองว่ายากมากครับมีลุ้นถึงขั้นบุกไปเก็บสามคะแนนได้เลยทีเดียวดังนั้นวันนี้ทีเด็ดเจ็ดสิบเจ็ดดาวครับฟันธงไปเลยครับให้เชียร์ไปที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ